โอ้ยดี
ดี
อยากดู
ดีชอบว่ะรวมทุกประเด็นในความเขาเรียกว่าอะไร
เท่าเทียม
ในปัจจุบันอยู่เหมือนกันนะ Reaction วิมานหนาม
ขอบคุณนะพี่ที่อดทนกันมาได้ เดี๋ยวผมจะรีบเก็บเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายพี่ ที่ดินนี้มันจะได้เป็นชื่อพี่สักที แต่งงานกันนะ
อ๋อ
ซึ้ง
ภาพสวย
เฮ้ยอันนี้ดอกทุเรียน
เขาบอกดอกทุเรียนจริงๆสวยมาก อ้าว
เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลย
เริ่มด้วยรอย
เดี๋ยวจริงวะเนี่ย
ชาติหน้าเองไม่ต้องเกิดมาเป็นลูกแม่นะ เองจะไม่ลำบากแบบนี้นะเสก
แม่ปรึกษาหน่อยสิโฉนดที่ดินตรงนี้เนี่ยรวมบ้านแล้วก็สวนทุเรียนไว้ด้วยใช่ไหม
ครับ
ต้องเข้าใจก่อนว่าทางกฎหมายคุณกับผู้ตายก็เหมือนเป็นเพื่อนกันน่ะ
เออ ทองคำพี่เจอผู้ใหญ่บ้านแกเตือนมาว่าอะไรที่เป็นชื่อพี่เสกอะ ให้รีบเปลี่ยนเป็นชื่อแม่ ซึ่งที่ดินเนี้ย ก็ชื่อพี่เสกใช่ไหม
เอาละ
สุดชิง
ต่อให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมกันออกมา ก็ช่วยไม่ได้เพราะกฎหมายมันไม่มีผลย้อนหลัง
คนแบบพวกเราอะทั้งโง่ยกทุกอย่างให้ผู้ชายไม่ได้หรอกนะ
ยิ้มเลย
ชีวิตลูกก็เหลือแค่สวนทุเรียนแล้วแม่
มีแต่แม่เท่านั้นแหละที่ดูไม่ออกว่ามึงมาเอาคืน
มึงคิดว่ากูเนี่ยโง่เหรอ
ผมขอบวชให้แม่แทนพี่เสก ขอผมเป็นลูกชายแม่อีกคนนะ
มึงเอาใจทำดีให้ตาย แม่เขาก็ไม่ยกให้มึงหรอก
แต่พี่หมูก็ไม่ใช่ลูกเขานี่พี่หวังเหรอ ผมผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าแม่เก็บพี่หมูมาเลี้ยงอะ
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลยนะแม่เซ็นยกบ้านให้ฉันเลยได้ไหม
กูเคยบอกมึงเลยได้มึง
พวกมึงแหละสันดานโจรปล้นบ้านกู
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นอ่ะ
ถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะไรเลย
แต่นี่เป็นของโลกกูมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไง
กูบอกแล้วไง กูไม่ให้น้องกูไปกับมึง
โอ้ยดี คืออยากดู
ดีชอบว่ะรวมทุกประเด็นในความเขาเรียกว่าอะไร
เออเท่าเทียมแบบเออใช
ในปัจจุบันอยู่เหมือนกันนะ
่
เออ
เล่นกับประเด็น
จังหวะมาดีมากอืม
เออ
จริงเพราะว่าเพิ่งสมรสเท่าเทียมก็เพิ่งผ่านไปเนาะอืมแล้วก็แบบว่าในเรื่องนี้ก็คือแบบ
อืม อืม
มันเป็นทรมาของ แอล จี บี ที เนาะที่แบบว่าเออถึงแบบว่าเราจะแบบรู้กันว่าแบบเรา
อ่าใช่
อืม
เป็นอะไรกันแต่สุดท้ายพอมันมีเรื่องของทางกฎหมายแล้ว
อ่า
กฎหมาย
ว่าเออแม่งไม่มี
มัน
ไม่ได้สิทธิ์อะไร
ความแบบ
ใช
เลย
ใช่ยัง่ไงแกก็เป็นได้แค่เพื่อนไม่มีความเท่าเทียม
โอ้
อืม
อะไรทั้งนั้นเออชอบที่เล่นประเด็นนี้ดีแล้วก็
อืม แล้วความรักของครอบครัวที่แบบเฮ้ยแม่งแม่รักลูกไม่เท่ากันมันก็มีผลกับพินัยกรรมหรือว่ากฎหมาย
อืม อ่าใช
อ่า
เอ่ อ
แล้วอันนี้ยิ่งเป็นแบบว่าเหมือนเป็นการแย่งชิงสมบัติของอ่ะอันนี้ก็ลูกไม่แท้ส่วนอันนี้ก็แบบว่ากูเป็นคนอะไรนะจ่ายค่างวดสุดท้ายส่วน
อืม อืม
อ่าเออ
ทุเรียนแท้ๆแต่กูยังจะไม่ได้เป็น
เออ
คน
อืม
ของกูอีกเหรอ
เหมือนคนทำไม่ได้แต่คนจะได้เป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแบบมันก็เจ็บใจเหมือนกันนะ
เออ เออ
เออแล้วก็เห็นปมดราม่าของสองคนน่ะที่ต้องแข่งแย่งกันนะฮะคนหนึ่งดูแลแม่ทุกอย่างอีกคนหนึ่งก็แบบฉันลูกชายแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ใช่
อืม
โอ้โห
แต่ชอบฉากอีเปลือกทุเรียนมากคือเหมือนเราได้ยินมานานแล้วแบบร้ายจนอยากเอาทุเรียนปาแม่งเรื่อง
เออ ใช่ เออคิดเหมือนกันเลย
เออเรื่องนี้เรื่องปลา
นี้แบบปา
โอ้โห
จริง
ปาจริงชอบชอบแล้วก็
เออ
ภาพอะเหมือนเวสนะ
อืม
เออภาพสวยเนาะแบบมีความ
มีความเวสแอนเดอร์สัน
อืม
ใช่ใช่ใช่
สมมาตรอะไรเงี้ยเออสวยมากแล้ว
อืม
สวย
ก็ดูจากการแสดงแล้วไปสุดนะอิงฟ้ากับ
ไปสุดเอออิง
เออ
เจฟอืม
ฟ้ามาดีมากเจฟก็แบบ
น่าดูน่าดูมากครับ
น่าสนใจมากมา
อืมมาให้คะแนนเลย
ให้คะแนนกันเลยโอเคไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ห้าไป
ห้
ห้าไปเลย
เลย
าเอกฉันท์สุดๆ
เดือดมาก
ลาโลภดูทุกเรื่อง